แม้ใครมีประกันสุขภาพ ก็ต้องร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาล จริงเหรอ ช่วงนี้ลูกค้าที่ยังไม่ได้ทำประกันสุขภาพ อาจรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวกับคำว่า copayment วันนี้บาสจะมาเล่าให้ฟังถึงหลักเกณฑ์การใช้เงื่อนไข copayment กันค่ะ copayment คือการร่วมจ่ายระหว่างผู้เอาประกันและบริษัทประกัน โดยจะมีการระบุในกรมธรรม์ถึงเงื่อนไขการเข้ารับรักษาพยาบาลแต่ละครั้ง โดยทางผู้เอาประกันภัยจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด เช่น แบบประกันระบุไว้ว่าเป็น copayment แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าหากผู้เอาประกันเข้ารับการรักษาโดยมียอดค่ารักษาอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ผู้เอาประกันเองก็จะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท แต่ยังไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะ copayment ค่ะ ไม่ได้กำหนดให้ต้องร่วมจ่ายตั้งแต่บาทแรกที่เข้ารักษา แต่จะร่วมจ่ายก็ต่อเมื่อผู้เอาประกันภัยมีการเคลมเกินความจำเป็นทางการแพทย์ หรือมีการเคลมด้วยกลุ่มโรคเจ็บป่วยเล็กน้อยทั่วๆไป ตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไป และมีอัตราการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในรอบปีกรมธรรม์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน กลุ่มโรคเจ็บป่วยเล็กน้อยมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน โรคไข้หวัดใหญ่ โรคท้องเสีย เวียนหัว เป็นไข้ที่ระบุสาเหตุไม่ได้ ปวดหัว กล้ามเนื้ออักเสบ ภูมิแพ้ โรคกระเพาะอาหารอักเสบ และกรดไหลย้อน โรคโควิด สิบเก้า กลุ่มอาการที่เป็นสีเขียว ซึ่งถ้าเราเจ็บป่วยจริง สมเหตุสมผล ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะว่าเราจะต้องร่วมจ่าย copayment แต่อย่างใด มีข้อสงสัยสอบถามมาได้นะคะ